อ๋อสุดสวยถ่ายรูปเร็วมาทางนี้เร็ว พู พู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  สีว่าว่าน้อยสีว่าว่าเทา สีว่าว่าเทา สวย สวยมาก ชมพู่สวย นะ ให้มีหามีนาก่อนเร็ว คุยกับมีนาก่อนเร็ว นะมาอันนี้มา ทางนี้หันหน้ามาพี่โต โตโต โตโตสวยกว่า โต อาบน้ำแล้วสวยหล่อ หล่อมากโตน่ะ โตหล่อมาก โต โต มีนา จ้ะ <laughs> นา สวยนาก็สวย นาก็สวย ผู้
โอนห้าก็ยังเฮ็ดนั่นอยู่
ในวันนี้เรามา ศึกษาลักษณะนิสัยของ ผู้ที่มีเส้น